ฝนตก2 วัน 2 คืน จะได้เอาก้ามาสามเข่าบางนี้ได้นะพี่น้องมาหนองแฮสารคามค่ะกกสะแบงกับงามเมืองพี่น้องอู้บรรยากาศดีคักแน่ บรรยากาศทุ่งนาตอนเย็นๆดูมุม360 องศานะคะ อุ้ยฝนตก2 วัน 2 คืน ฝนตก2 วัน 2 คืนค่ะพี่น้องมาเป่งน้ำ น้ำไหล ฝนตกฝนตก ต้นสะแบง100 ปีแล้วนะพี่น้องเกิดมาก็เห็นเลยนะ ปกติเพิ่นสิมาเก็บเห็ดเพาะกันอยู่นี่แหละพี่น้อง ฝนตกหนักมาก พาไปเบิ่งเห็ดพี่น้องมีเห็ดบ่ สวย เขาเป็นตางามอยู่ดอกจ้าพี่น้องปีเนี่ย อุ้ยฝนตก2 วัน 2 คืน ฝนตก2 วัน 2 คืนค่ะพี่น้องมาเป่งน้ำ น้ำไหล น้ำฝนตกพี่น้องเมืองน้ำเต็ม คันนา บรรยากาศสดชื่นมากฝนตก2 วัน 2 คืน โอ้ ต้นสะแบงค่ะ ต้นสะแบงในตำนาน ดีมากเลย อู้แปลงนี้ข้าวงามค่ะ ต้องมาตัดหญ้าอีกรอบหนึ่งเนี่ย บรรยากาศอันนี้เห็ดอีหยังเนี่ยพี่น้อง เห็ดอะไรเนี่ยเห็ดดีมากเลย อู้แปลงนี้ข้าวงามค่ะ ต้องมาตัดหญ้าอีกรอบหนึ่งเนี่ย บรรยากาศโอเคนะคะทุกคนขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปบรรยากาศดีๆ น้ำไหลค่ะพี่น้อง ฝนตกค่ะฝนตกแน่ ฝนตกแน่คันแทนาขาด น้ำไหลค่ะพี่น้อง ฝนตกค่ะฝนตกแน่ ฝนตกแน่คันแทนาขาดโอเคนะคะทุกคนขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปบรรยากาศดีๆ บรรยากาศดีมากเลย กกสะแบงเนี่ยนะคะกกสะแบงไปเบิ่งเห็ดก็น่ามีเห็ดป่ะพี่น้องปกติสิมีเห็ดเพาะเกิดได้พี่น้อง ฝนตก2 วัน 2 คืน จะได้เอาก้ามาสามเข่าบางนี้ได้นะพี่น้องมาเกิดไหม เดี๋ยวจะเคลียร์บางเห็ดเผาะกันนะ พาเพื่อนๆมาชมทุ่งนานะคะ ทุ่งนาที่บ้าน โอ้หญ้าคืองามดีแท้ ปกติสิมาเก็บเห็ดเผาะอยู่นี่แหละจ้ะพี่น้อง มีเห็ดเผาะออกบ่มาค่ะทุกคนวันนี้จะพามาชมบรรยากาศทุ่งนาค่ะ ทุ่งนาบรรยากาศทุ่งนาที่บ้านหนองแฮจังหวัดมหาสารคามค่ะพี่น้องอากาศดีมากเลย บรรยากาศดีบรรยากาศขาดแล้วพี่น้องเบิ้งคุณน่ะ ฝนตกคักหลาย ฝนตกนาขาด โอ้ย กกสะแบง ทางนี้ก็บรรยากาศดี โอ้ยน้ำฝนตกพี่น้องเมืองน้ำเต็ม คันนา บรรยากาศสดชื่นมากฝนตก2 วัน 2 คืน โอ้มีเห็ดไหม ไปเบิ่งเห็ด ต้นสะแบง100 ปีแล้วนะพี่น้องเกิดมาก็เห็นเลยเนี่ย ปกติเพิ่นสิมาเก็บเห็ดเพาะกันอยู่นี่แหละพี่น้องคุณนะ อันแท้นะขาดพี่น้องฝนตกแห้งไหล บรรยากาศ ทุ่ง กกสะแบง ทางนี้ก็บรรยากาศดี โอ้นะ ต้นสะแบงค่ะ ต้นสะแบงในตำนาน ต้นสะแบง100 ปีแล้วนะพี่น้องเกิดมาก็เห็นเลยเนี่ย ปกติเพิ่นสิมาเก็บเห็ดเพาะกันอยู่นี่แหละพี่น้องมาค่ะทุกคนวันนี้จะพามาชมบรรยากาศทุ่งนาค่ะ ทุ่งนาบรรยากาศทุ่งนาที่บ้านหนองแฮจังหวัดมหาสารคามค่ะพี่น้อง คุณนะ อันแท้นะขาดพี่น้องฝนตกแห้งไหล บรรยากาศ ทุ่งมีเห็ดไหม ไปเบิ่งเห็ดสวย เขาเป็นตางามอยู่ดอกจ้าพี่น้องปีเนี่ย น้ำไหลค่ะพี่น้อง ฝนตกค่ะฝนตกแน่ ฝนตกแน่คันแทนาขาด ดูสิค่ะมีเห็ดเผาะไหม เห็ดเผาะจะ อุ้ยฝนตก2 วัน 2 คืน ฝนตก2 วัน 2 คืนค่ะพี่น้องมาเป่งน้ำ น้ำไหล เกิดไหม เดี๋ยวสิเคลียร์บังเห็ดเผาะกันนะ พาเพื่อนๆมาชมทุ่งนานะคะ ทุ่งนาที่บ้านคุณนะ คันแท้นาขาดพี่น้องฝนตกแห้งไหล อู้บรรยากาศ ทุ่งนาค่ะทุกคนวันนี้จะพามาชมบรรยากาศทุ่งนาค่ะ ทุ่งนาบรรยากาศทุ่งนาที่บ้านหนองแฮจังหวัดมหาสารคามค่ะพี่น้องหนองแฮสารคามค่ะกกสะแบงกับงามเมืองพี่น้องอู้บรรยากาศดีค่ะเนี่ย บรรยากาศทุ่งนาตอนเย็นๆดูมุม360 องศานะคะ ตามเขา มาซ้ำเขาค่ะมาปักดำข้าว นะ คันแท้นาขาด ฝนตกแห้งไหล ปกติสิมีเห็ดเผาะด้วยค่ะต้นสะแบงเนี่ย ต้นสะแบง100 ปี คือกกสะแบง อู้ทางนี้ก็บรรยากาศดี โอ้นะอุ้ยฝนตก2 วัน 2 คืน ฝนตก2 วัน 2 คืนค่ะพี่น้องมาเป่งน้ำ น้ำไหล โอเคนะคะทุกคนขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปบรรยากาศดีๆ บรรยากาศดีมากเลย กกสะแบงเนี่ยนะคะกกสะแบงไปเบิ่งเห็ดก็น่ามีเห็ดป่ะพี่น้องปกติสิมีเห็ดเพาะเกิดเด้พี่น้อง บรรยากาศดีมากเลย กกสะแบงเนี่ยนะคะกกสะแบงไปเบิ่งเห็ดก็น่ามีเห็ดป่ะพี่น้องปกติสิมีเห็ดเพาะเกิดเด้พี่น้อง บรรยากาศดีมากเลย กกสะแบงเนี่ยนะคะกกสะแบงไปเบิ่งเห็ดก็น่ามีเห็ดป่ะพี่น้องปกติสิมีเห็ดเพาะเกิดเด้พี่น้องบรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศดีบรรยากาศ เกิดไหม เดี๋ยวสิเคลียร์เบิ่งเห็ดเพาะกันนะ พาเพื่อนๆมาชมทุ่งนานะคะ ทุ่งนาที่บ้านสวย เขาเป็นตางามอยู่ดอกจ้าพี่น้องปีเนี่ย สวย ข้าวเป็นตางามอยู่ดอกจ้าพี่น้อง ปีเนี่ย ตามข้าว มาซ้ำข้าวค่ะ มาปักดำข้าว คันแทนาขาด ฝนตกแฮงหลาย ดีมากเลย อู้ แปลงนี้ข้าวงามค่ะ ต้องมาตัดหญ้าอีกรอบนึงเนี่ย บรรยากาศ สิให้เบิ่งมุม 360 องศาพี่น้อง ท่งนาบ้านข่อยอยู่สารคาม บรรยากาศดี นาอันสดชื่นค่ะ อู้ สวยสวยสวย ดอกหญ้าก็สวย ดูสิคะ มีเห็ดเผาะไหม เห็ดเผาะจะตามเขา มาซ้ำข้าวค่ะ มาปักดำข้าว คันแทนาขาด ฝนตกแฮงหลาย บรรยากาศดีมากเลย กกสะแบงเนี่ยนะคะ กกสะแบง ไปเบิ่งเห็ดก่อนนะ มีเห็ดป่ะพี่น้อง ปกติสิมีเห็ดเผาะเกิดเด้พี่น้อง คุณนะ คันแทนาขาดพี่น้อง ฝนตกแฮงหลาย อู้ บรรยากาศ บรรยากาศทุ่ง น้ำฝนตกพี่น้อง เบิ่งน้ำเต็มคันนา บรรยากาศสดชื่นมาก ฝนตก 2 วัน 2 คืน โอ้ มาค่ะทุกคน วัน